รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ว้าว ที่นี่เหรอ ที่นายจะพาฉันมาเที่ยวน่ะ มันสวยมากๆเลยนะ แล้วก็ไม่มีใครเคยพาฉันมาที่นี่เลยล่ะ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ มันเซอร์ไพรส์สุดๆไปเลยล่ะ เราดีใจนะที่เธอชอบน่ะเนเน่ เราเห็นเธอสีหน้าไม่ดีก็เลยพามา เผื่อมันจะทำให้เธอรู้สึกดีแล้วก็มีความสุขขึ้นมาได้นะ ขอบคุณนายมากๆเลยนะ ที่ทำเพื่อฉันสักขนาดนี้เลยอะรู้ไหมเวลาฉันท้อหรือกำลังเศร้าเนี่ยพอได้ยินเสียงคลื่นทะเลเนี่ยมันทำให้ฉันเนี่ยสู้ต่อไปได้เลยนะ เราดีใจนะที่เธอรู้สึกดีขึ้นมา เดี๋ยวเราไปที่สะพานกันดีกว่านะ เออเอาสิไป ฉันก็อยากไปตรงนั้นเหมือนกันน่ะ ตรงนั้นน่าจะสวยน่าดู ว้าว ดูสิ มีน้ำตกด้วยอ่ะ รู้สึกดีจัง ดอกไม้ก็สวยด้วย
ใช่แล้วล่ะ
แล้วก็แสงยามเย็นเนี่ย มันช่างสวยจริงๆเลยเนาะ พอมากระทบกับน้ำเนี่ย ใช่ใช่ใช่ ฉันแหละชอบที่นี่ที่สุดเลยล่ะ ดีใจอ่ะที่นายพามา
ครับ เออเนเน่ผมมีอะไรจะบอกคุณด้วยล่ะ
เอ๊ะ อะไรหรอ
งั้นถ้าเธอพร้อมแล้วฉันบอกเลยละกันนะ คือ
เออ
เราน่ะชอบเธอนะเนเน่ฉันน่ะชอบตั้งแต่วันแรกที่ได้เจอเธอเลยนะ มันทำให้ฉันรู้สึกดี และเวลาเห็นเธอทุกข์ฉันก็เจ็บใจไปด้วยอ่ะ แล้วเธอล่ะ
ฉันเองก็ชอบนายเหมือนกันนะแบงค์ ชอบมาตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันแล้ว ทุกครั้งที่เราได้เจอกันฉันรู้สึกดีแล้วก็เป็นตัวของตัวเองได้มากเลยล่ะ แล้วก็เวลาฉันต้องการความช่วยเหลือก็มีนายนี่แหละที่คอยยื่นมือเข้ามาช่วยฉันน่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะ ฉันล่ะชอบนายมาก
ขอบคุณนะที่ตอบรับความรู้สึกผมนะ
ๆนะ
ต่อจากนี้ไม่ว่าเนเน่จะเจออะไรมา ผมจะอยู่เคียงข้างแล้วก็ปกป้องคุณแล้วก็ดูแลคุณให้เป็นอย่างดีเลยนะ ไม่ต้องกลัวนะ
อืมฉันเองก็เหมือนกันนะ ฉันจะอยู่เคียงข้างนาย ไม่ว่านายจะเจออะไรมา ก็ยังมีฉันอยู่ข้างๆเสมอนะ สัญญานะ ว่าเราจะอยู่ด้วยกันไปตลอดนะ
อืมสัญญาว่าผมจะรักแล้วก็จะดูแลเนเน่ให้เป็นอย่างดีเลยนะ
ในเมื่อฉันเล่นกับแกตัวต่อตัวไม่ได้ ให้ฉันก็จะใช้สื่อสังคมออนไลน์นี่แหละ จัดการแกสร้างภาพว่าแกน่ะเป็นคนลวงโลกทำอะไรที่มันไร้อย่างอาย <laughs> แล้วทีนี้โพสต์นี้แพร่ออกไปนะ
นี้
ทุกคนก็จะเกลียดแก ชังแกขยะแขยงแก แม้แต่ตัวแกเองก็ยังรับตัวเองไม่ได้ <laughs> และดูสิว่าถ้าแบงค์รู้เรื่องนี้เข้าเนี่ยเขาจะยังรักแกอยู่หรือเปล่า แล้วทีนี้จิตของแกก็จะตก แล้วก็ทำให้แกตายไปเอง <laughs> ฉันอยากเห็นสภาพศพของแกแล้วสิ ว่าจะเป็นยังไง <laughs> สนุกจริงๆเว้ยที่ได้ฆ่าคนแบบเนี้ย <laughs> ฉันจะรอดูพรุ่งนี้เช้า <laughs>
ตายไว้กรีดเด็กผู้หญิงคนนี้มัน ฉันไม่อยากจะพูดคำนี้เลยอะ
นั่นสิไม่รู้จักไรอยากอายเลยอ่ะ
ตายแล้วยีเด็กคนนี้ยังเด็กอยู่แท้ๆทำไมถึงห้ำหั่นแบบนี้ล่ะเนี่ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมถึงมีคนทำแอคหลุมแล้วก็โพสต์เรื่องราวที่มันเท็จแบบนี้กับฉันเลยเนี่ยใครเป็นคนโพสต์กันล่ะเสียหายหมดเลยนะทำไมกันนะทั้งทั้งที่ฉันอยู่เฉยๆฉันไม่เคยไปทำให้ใครเกลียดเลยนะแต่เขาถึงทำกับฉันแบบนี้เลยอะ แล้วแบบนี้ฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนล่ะ คนก็จะเกลียดฉันเข้าใจผิดว่าฉันทำหานอะไรแบบนี้ ถ้าไม่มีฉันสักคนทุกอย่างมันคงจะดีมากกว่าแล้วสินะ ฉันจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วฉันไม่อยากที่จะโดนกลั่นแกล้ง ยอมเป็นคนที่ไม่สู้ใครเลย สนุกกันมากใช่ไหมที่รังแกฉันได้อย่างลงคอขนาดนี้ได้ถ้าพวกแกคิดว่ามันสนุกงั้นฉันจะกลับมาเล่นกับพวกแกฉันจะคืนพวกแกให้ถึงที่สุด เหมือนที่พวกแกทำกับฉันเอาไว้ ฉันขอโทษนะแบงค์ที่ฉันต้องทำแบบนี้รวมไปถึงป้าดวงใจด้วยขอโทษนะคะที่หนูต้องทำแบบนี้แต่ถ้าหนูไม่ทำ หนูก็คงต้องเป็นแผนรับบาปกับพวกมันไปอีกนานเลยละค่ะ หนูต้องการความยุติธรรมให้กับตัวเอง หนูขอโทษนะคะ นี่มันอาจจะเป็นทางเดียวที่ทำให้หนูกลับมาแก้แค้นกับพวกมันได้พวกมันจะต้องชดใช้ทั้งหมด ขอโทษนะแบงค์ขอโทษนะคะป้าดวงใจ ลาก่อน
ฮะเฮ้ย นี่ใครสร้างแอคกลุ่มมาโพสต์ด่าเนเน่แบบนี้เนี่ย ทำเรื่องไร้อย่างอายอย่างนั้นเหรอ แต่เนเน่ไม่เคยทำอะไรเลยนะ นี่ถ้าเนเน่เห็นคงจิตตกแน่ๆ ไม่ได้การแล้ว ถ้าเราช้าอยู่แบบนี้ เนเน่คงอาจจะคิดแล้วก็ทำอะไรไปแล้วก็ได้ งั้นเรารีบไปหาเนเน่ก่อนดีกว่า ทุกคนที่มันทำร้ายฉัน มันจะต้องได้รับอย่างสาสม เอาละตอนนี้นางเอกก็ตายแล้วนะคะ ก็หลังจากนี้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องมารอติดตามกันนะ และขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่รับชมคลิปมาจนจบนะคะ และถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญเลย อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆให้เราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะขอตัวลาไปก่อนจ้าไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบาย